รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีการสร้างบ้านนะครับ ต่อเติมบ้านนะครับผม ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ใช่ช่างนะครับ คำพูดบางคำหรือเกี่ยวกับอุปกรณ์การช่างต่างๆนะครับ ผมอาจจะพูดแบบผิดๆถูกๆนะครับ แต่จะแนะนำวิธีการทำนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เข้าใจง่ายๆ แต่ถ้าใครได้ดูคลิปและวิธีการทำนะครับ แต่ละทุกขั้นตอนนะครับ ที่ผมได้ทำนะครับ ผมคิดว่าทุกคนนะครับสามารถทำเองได้โดยง่าย ๆนะครับ สร้างบ้านเองได้โดยง่าย ๆนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ที่กำลังคิดจะสร้างบ้านครับ แบบไม่ต้องจ้างช่างนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะหยุดงาน ดี ไอ วาย นะครับ ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมาซ่อมแซมบ้านจะมาเปลี่ยน หลังคานะครับ ทำเป็น มุกหน้าบ้านใหม่นะครับ ให้รับกับ ตัวจั่วหลังคานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตัวจั่วหลังคามุกหน้าบ้านของเรามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันรับช่วงอยู่กับ ตัวจั่วหลังคานะครับ ตรงตัวบ้านนะครับ ให้มันได้ฉากกันนะครับ ตัวนี้ก็จะรื้อออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ในช่วงของตรงนี้นะครับ ที่รถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็จะทำ ห้องนอนใหม่นะครับ อนาคตนะครับผม ตอนนี้มันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ คลิปแรกของเรานะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างนะครับ ก็ต้องมีการรื้อกันก่อนนะครับ ไม้ฝาเชิงชายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตะปูนะครับ ใช้ตอกไว้นะครับ ไม่ใช่เป็นตะปูเกลียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ รื้อแผ่น ไม้ฝานะครับ รื้อยังไงนะครับ ไม่ให้ไม้ฝาของเรานะครับ แตกนะครับ เราต้องการเอาไม้ฝาตัวนี้มาใช้งานต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรื้อกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่จะใช้ตอกตะปูนะครับ ให้หัวตะปูนี่ครับ มิดลงไปนะครับ ก็จะใช้เป็นเหล็กแหลมนะครับ ตะปูตัวนี้นะครับ มันจะถอนไม่ได้นะครับ ให้เราหาเหล็กแหลมนะครับ ตอก อัดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ อัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้มันยุบเข้าไปเลยนะครับ
เขาเคาะ
ไม้มาตีแปด ตีแปด
แม่ไม่เอาไฟออก
อ่ะอ่ะ นายวันนี้ รับเค้กเดี๋ยวหัก ตอกเข้าเลยเหรอ คอยเข้าไปหรือว่า
นี่นะครับ พอเราแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ยังสามารถนำกลับมาใช้งานได้ต่อนะครับ ไม่หักไม่แตกไม่ร้าวนะครับ
น้องยังไม่ได้กินเลย น้องยังไม่ได้กินเลย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับ ที่เรารื้อทำใหม่นะครับ ไม้ตัวนี้จะเป็น ไม้มะพร้าวนะครับ เมื่อก่อนไม่มีตังนะครับ ก็ใช้ไม้มะพร้าวนะครับ มาสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้มันก็ได้ผุนะครับ มอดนะครับ ได้ มาทำการแทะกินในตัวไม้ข้างในนะครับ จะทำให้โครงบ้านของเราเริ่มไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยต้องรื้อทำใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อแผ่นไม้ฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การลื้อนะครับ ใครๆก็ลื้อได้นะครับ แต่ว่าเราจะลื้อออกยังไงนะครับ เพื่อเพื่อที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับผม ผมก็นำวิธีนะครับมาฝากทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิป สร้างบ้านต่อเติมบ้านนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ